โอชานสิวันนี้วันที่25เดือนกันยายนปี2025เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานการแสดงของละครนี้นั้นเคลื่อนไหวไปอย่างแม่นยับบทบาทอะไรก็ตามที่ถูกเล่นในเวลาเฉพาะใดๆมันจะกลับมาซ้ำตามนั้นนี่ก็จะต้องเข้าใจอย่างแน่นยับ คำถามอิทธิพลของลูกๆนั้นจะปรากฏออกมาได้เมื่อไหร่พลังอะไรที่ยังขาดหายไปอยู่ในเวลาปัจจุบันคำตอบอิทธิพลของลูกนั้นจะปรากฏออกมาเมื่อลูกนั้นอยู่อย่างแข็งแรงในโยคะยังไม่มีพลังเช่นนั้นและโดยการมีการจดจำเท่านั้นที่ลูกจะได้รับพลังพลังแห่งการจดจำที่ยัง ขาดหายไปอยู่นั้นจําเป็นต้องการในดาบของความรู้เมื่อลูกที่ารณาตัวลูกเองเป็นดวงยานและจดจําพ่อได้อย่างต่อเนื่องเหลือของลูกนั้นก็สามารถข้ามฝากไปได้นี่เป็นเรื่องในวินาทีสาระของคุณธรรมจุดแรกเมื่อไปเยี่ยมวัดให้รู้สึกตัวอยู่เสมอว่า ทั้งหมดนั้นเป็นอนุสรของลูกแล้วลูกนั้นเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะเป็นเหมือนกับรักมีนาลายจุดที่สองในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกให้มีชีวิตอยู่เหมือนกับดอกบวัวเมื่อหงและนกกระสาอยู่ด้วยกันพวกเขาก็จะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยไหวพลิบอย่างมากแล้วก็ยังอดทนอย่างมากมายด้วย พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสำเร็จตลอดเวลาในงานรับใช้ที่ลูกทำโดยการได้รับประกาศสีบัตรของความเป็นหนึ่งเดียวกันและความพึงพอใจเพื่อที่จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำให้ใส่ใจสองสิ่งหนึ่งนั้นคือความเป็นหนึ่งเดียวกันโดยการกลมกลืนสรรสากาและอีกอันหนึ่ง สำหรับลูกๆที่จะคงอยู่อย่างพึงพอใจแล้วทำให้คนอื่นพึงพอใจด้วยเช่นกันให้สร้างการติดต่ออยู่กับคนอื่นๆโดยการมีความรู้สึกรักษ์และยิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลาแล้วลูกนั้นก็จะได้รับทั้งประกาศิบัตะเหล่านี้ได้ลูกนั้นต่อมาก็จะมาเป็นกระจกในภาพลักษ์ของพ่อในชีวิตปฏิบัติของลูกแล้วพ่อนั้น ก็จะปรากฏให้เห็นในกระจกอย่างที่ท่านเป็นและท่านเป็นอะไรคติพจน์ให้ทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในสภาพสํานึกดวงญาณและให้การบริจาคชีวิตแล้วลูกนั้นก็จะได้รับพรจากหลายๆดวงญาณได้อัชชาองค์ชางติ